หกสิบปีกรมการพัฒนาชุมชน ร่วมสร้างสรรค์สังคมพึ่งตน มุ่งช่วยคนพ้นทางอับจน สร้างชุมชน มีสุขยั่งยืน
สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอทุ่งหัวช้างจังหวัดลำพูน ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันอำเภอทุ่งหัวช้างประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมรายงานผลการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์กรมการพัฒนาชุมชน ประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้สวมใส่ผ้าไทยใส่ให้สนุกผ้าลายพระราชทาน ประชาสัมพันธ์เชิญชวนการใช้ประโยชน์จากแอปพลิเคชันคลิกชุมชน ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และประชุมเตรียมความพร้อมโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขจังหวัดลำพูนเคลื่อนที่ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอทุ่งหัวช้าง ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลำพูน จัดกิจกรรมพชปันสุข ให้กับประชาชนชาวอำเภอทุ่งหัวช้างได้ร่วมสนุกและรับของรางวัลมากมาย ในกิจกรรมหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขจังหวัดเคลื่อนที่ ครั้งที่ หก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พื้นที่อำเภอทุ่งหัวช้าง ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรและฟังพระธรรมเทศนา ตามโครงการร้อยใจธรรมร้อยอำเภอสืบสานราชธรรม ถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ร่วมกิจกรรมประชุมเชิงปฏิบัติการผู้ขับเคลื่อนการบริหารจัดการหนี้ โดยศูนย์จัดการกองทุนชุมชนระดับจังหวัด เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจแก่ผู้ขับเคลื่อนงานศูนย์จัดการกองทุนชุมชน ให้สามารถขับเคลื่อนการบริหารจัดการหนี้ ตามแนวทางของศูนย์จัดการกองทุนชุมชนได้ ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างธรรมาภิบาล โครงการแก้ไขปัญหาความยากจนระดับจังหวัด เพื่อมอบแนวทางการเสริมสร้างธรรมาภิบาล ของการดำเนินงานโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน และมอบป้ายกองทุนตามหลักธรรมาภิบาลจำนวน สิบหก หมู่บ้าน ร่วมประชุมคณะอนุกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดลำพูน ครั้งที่ สี่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้ หกสิบเจ็ด ร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการสู่ยุค สี่จุดศูนย์ เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปให้มีความสามารถและทักษะในการนำสินค้าจำหน่ายในตลาดออนไลน์ เพื่อเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าโอท็อปผ่านระบบออนไลน์ ให้แก่ผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อป ภูเขาล้อมรัก อัตลักษณ์ผ้าไหมยกดอก บ่งบอกความเป็นทุ่งหัวช้าง